ครับ เจ้านี่เขามาให้ เขาปลูกข้าวโพดมาแล้วแต่ขนต้นมันขวางเห็น ต้นมัน เก่าเอาไว้เกี่ยมได้ปลูก ได้ขนขวาง ขนห่วงเฮง ยังบ่เสี่ยงเตี่ย เจ็บบ่า ผูกคุณน่ะขนทำไม ขนต้นมันนะ เดี๋ยวนี้ไหวแล้ว เก้าโมงปลายเลยจะลงไปบ้านก่อน ไป ไปกันไปบ้านเนาะ อืม ไปบ้านกลับบ้านซะก่อน หิวข้าวแล้ว หิวข้าวแล้ว ผลยามบ่ตาย หมาในพานไปสอดมา ในพานอยู่โห สอดป่ามา คนเดินลงไปหาตูบหาเสียงเสียงไห้มั้ง หาเสียงไล่เสียงไล่ หนานหนานหนานซาน ขุดหน่อไม้ขาย โลสิบห้าบาทอยู่ว่ะ เดินลงไป เสียงไห้ เสียงไล่เสียงไล่ ใส่เลี่ยงเสียงไล่ คนนี้ขวายแล้ว เจ้ามาก็ขวายพี่น้อยหนึ่ง ห้าโมงปลาย เดี๋ยวมาถึงเพ่หกโมง นี่เนี่ยกาจะน้อยน่าจะหน้าหนึ่งค่ะ ก็เห็นประมาณ สองเจ้าเลยถ้าไฟไหม้มันหมดแล้ว ผูกคุณหือ ก็คงถ้าจะแล้วละ แล้วแล้วก็จะพ่นยา พ่นยาตัวกอง ใส่ปุ๋ยเห็น ใส่ปุ๋ยข้าวโพดอีก ปุ๋ยอ้าปุ๋ยอ้า โอ้มาถึงเถียง ให้แล้ว ฮ้อนแต่ฮ้อนว่า แดด ไม่ไปขายไม่เนี่ยอ่อน หาตังซื้อ ปุ๋ย ซื้อปุ๋ยใส่ข้าวโพด เมียหมลงมาเตี่ย ซ่อมข้าวโพดปุ่น ซ่อมแมงเอาไปกินเนี่ย โอ้ตะปัดตะแปะจะซ่อมล่ะ เอาเด้อครับผมรับคลิปนี้ขอจบไปที่ก่อนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมเจม ขอบคุณครับบ๊ายบาย